ความหมายของไพ่ The Hangman ธาตุน้ำ ดาวเนปจูนนะคะ เป็นไพ่ของการหยุดนิ่ง หรือทนอยู่ในสภาวะที่ลำบาก เกิดความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ช่วงนี้ยังจัดการหรือแก้ไขไม่ได้ ต้องให้สถานการณ์คลี่คลายไปเอง เกิดความล่าช้า หรือถูกเลื่อนขั้นออกไป ต้องอดทนรอคอย รู้สึกถูกบีบคั้นกดดัน และยังมีความหมายของการถูกบังคับ การกักขังหน่วงเหนี่ยวทั้งกายและใจ แต่ทั้งนี้ในสภาพ ดังกล่าวก็จะทำให้ เกิดการเรียนรู้ในความยากลำบาก เกิดจากการตกผลึกทางความคิด เกิดสมาธิปัญญาและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดี จึงมีความหมายของประสบการณ์แห่งความยากลำบากทำให้มีความเก่งและแกร่ง รับมือหรืออดทนกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดี ความหมายอื่นๆได้แก่การยึดติดไม่ปล่อยวาง การอนุรักษ์หรือรักษาไว้ การรับช่วงสานต่อ การถูกอาศัย การคงสภาพเดิม การเสียสละ ความภักดี การยินยอมโดยไม่ปฏิเสธ การถูกมัดมือชก สถานที่แคบ สถานที่กักขัง เช่น คุก โรงพยาบาล รวมถึงการฝึกปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิ การเล่นโยคะ พิลาทิส การทำไสยศาสตร์ ถูกบูชายัญ ร่างทรง การตกเป็นทาสสิ่งเสพติดค่ะ มาดูสถานการณ์ทั่วไปของไพ่ The Hangman กันนะคะ สถานการณ์ตอนนี้หยุดนิ่ง แต่รู้สึกอึดอัดใจ มีความตึงเครียด ยืดเยื้อไม่รู้จักจบจักสิ้น หรือเผชิญกับความลำบากยากเย็น มีความน่าเบื่อหน่าย เพราะยังจัดการกับการแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย ยังคงต้องรอคอยต่อไป หรือมีการเลื่อนผัดวันประกันพรุ่ง โดยรวมแล้วมีความลำบากกาย และลำบากใจมีความรู้สึกหน่วง เพราะความทุกข์ใจยังไม่ผ่านพ้นไป หรือผ่านเข้ามาอย่างช้าๆ นอกจากนี้ในสถานการณ์ที่กำลังลำบากอยู่นั้น ก็ยังมีการใช้ความคิดสติปัญญาเพื่อหาทางออกให้กับตัวเอง หรือมีความคิดบางอย่างที่ทำให้เข้าใจในชีวิตมากขึ้น การยอมรับกับชะตากรรม การได้รับบทเรียนหรือรู้ซึ้งถึงความเป็นไปในชีวิต ก็เปรียบเสมือนได้เห็นแสงแห่งปัญญา สำหรับสถานการณ์ต่างๆของไพ่ The Hangman คือความยากลำบากที่เกิดจากการเสียสละ เป็นไปด้วยความจำยอมหรือทำแบบเสียไม่ได้ การอุทิศตน การฝ่าฟันหรือเผชิญหน้ากับความยากลำบากหรือความเจ็บปวดเพื่อคนอื่น การถูกเอาเปรียบหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเสียเปรียบ ที่เสียเปรียบจนแต้ม มีหรือมีสิทธิ์ในการต่อรองยาก ถูกใส่ร้ายป้ายสีโยนความผิดนินทาลับหลัง เคลียร์ตนเองไม่ได้ รวมถึงปล่อยวางบางเรื่องไม่ได้จนเครียด มีความยึดติด การใช้ความคิดหรือมุมมองที่แตกต่างออกไปเหมือนกำลังมองภาพกลับหัวนะคะ หรือทำอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่น คล้ายกับหาเรื่องใส่ตัวในบางครั้ง การฝึกหรือปฏิบัติภายใต้เงื่อนไขหรือสภาวะที่กดดันและยังรวมไปถึงข้าวของสูญหาย การเกี่ยวข้องกับการบูชายัญไสยศาสตร์ การเจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงเข้าโรงพยาบาล การถูกลงโทษ การอยู่ในที่สถานที่แคบๆ หรือมีความอึดอัดค่ะ มาดูนิสัยของไพ่ The Hangman กันนะคะ มีความอดทนสูง เด็ดเดี่ยว เข้มแข็งอดทน มีความมานะพยายาม มักเก็บงำความรู้สึกของตนเอง เก็บกดไม่ค่อยยอมพูด ไม่ค่อยปริปาก ไม่ค่อยปลดปล่อยหรือระบายออกมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง มักเป็นฝ่ายยอมไม่ค่อยปฏิเสธหรือตกเป็นเบี้ยล่างได้ง่าย บางคนเรียกไพ่ The Hangman ว่าเป็นไพ่อมทุกข์ เพราะมักจะเก็บเรื่อง เก็บปัญหาไว้โดยไม่บอกกล่าวใคร มีความเก่งและถนัดจากประสบการณ์ในที่ใดที่หนึ่ง ที่คุ้นเคยหรืออยู่มานาน มีความเครียดง่าย คิดมาก ยึดติดหรือปล่อยวางไม่เป็น บางคนขี้น้อยใจ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ออกนอกกรอบ บางคนมีลักษณะของการย้ำคิดย้ำทำ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม มักเก็บตัวมีความซื่อสัตย์ หรือมีความภักดี ไม่ค่อยมีความคล่องแคล่วว่องไว บางคนอาจมีความคิดแปลกๆ มีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยทำกัน เพราะดูแล้วเป็นเรื่องยากลำบากหรือทรมานตนเองค่ะ มาดูเรื่องการงานของไพ่ The Hangman กันนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างอึดอัดในหลายๆเรื่องนะ เรื่องของคน เช่นเรื่องของคน การถูกนินทาลับหลังกลั่นแกล้ง ถูกเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งถูกบูลลี่ การมีภาระหน้าที่การทำงานที่ทุ่มเทรับผิดชอบ รู้สึกอึดอัดกับงานที่ทำ มีภาระงานที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ การสานต่องานของผู้อื่น เพราะภาระงานตกมา การถูกยัดเยียด การทำงานแบบถวายหัวแต่ไม่คุ้มเหนื่อย การถูกมองข้ามละเลยความสำคัญ ถูกมองข้าม ถูกข้ามหน้าข้ามตา และไม่เห็นค่าอีกด้วย ทำบุญบูชาโทษ ถูกลดบทบาทลดตำแหน่ง การไร้ผู้สนับสนุน ช่วยเหลือ ขาดโอกาสรวมถึงการเลื่อนขั้น หรือเลื่อนกำหนดการต่างๆ ออกไปแบบไม่มีกำหนด ไม่มีความคืบหน้าและยังหมายถึงการเปลี่ยนงานหรือออกงาน ไม่ได้ ออกจากงานไม่ได้เลยนะ การว่างงานหรือพักงาน อาชีพที่เกี่ยวข้องเป็นอาชีพที่ใช้ความอดทน การเฝ้าคอย การอยู่กับที่ เช่น ยาม ทำงานเป็นกะ หรือทำงานเฉพาะทาง อยู่กับอาชีพนั้นมานานเกินกว่าจะเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ ไสยศาสตร์ อาชีพกลุ่ม แพทย์ ทำงานในโรงพยาบาลค่ะ มาดูเรื่องการเรียนของไพ่ The Hangman กันนะคะ โดยรวมคือความติดขัดมีผลการเรียนสอบที่น่าผิดหวัง ไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการเรียนในสิ่งที่ไม่ถนัด หรืออยู่ในช่วงของการรอผลการตัดสิน หรือยังไม่จบการศึกษาเพราะมีการสอบซ่อม การถูกทำทันบน น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะไพ่ใบนี้ มาดูการเงินของไพ่ The Hangman กันนะคะ มีความตึงตัวค่ะ สภาพคล่องเงินฝืด อยู่ในสภาพที่ลำบากไม่พอใช้ มีภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบคนอื่น มีภาระหนี้สินที่ติดพันอยู่ มักเป็นหนี้ระยะยาวค่ะ การรอคอยทรัพย์สินหรือเงินทองในภาวะที่กำลังประสบปัญหา การนำทรัพย์สินไปจำนองจำนำ มีเหตุให้เสียเงินเสียทรัพย์ ไร้ความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น ถูกเอาเปรียบเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ถูกเบี้ยวหนี้ไม่ตรงตามสัญญาช่วงนี้ไม่ควรให้ความช่วยเหลือใครเลย รวมถึงการเป็นคนค้ำประกัน การรับผิดชอบหนี้สินที่ตนเองไม่ได้ก่อไว้ หรือมีหนี้สินที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ การค้าขายและลงทุนไม่ได้กำไรขาดทุน มีเรื่องหนี้สินหรือทุนจม และหมายถึงทรัพย์สินหายเงินหายด้วยค่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของไพ่ The Hangman กันนะคะ มีความรู้สึกอึดอัด เกิดความทุกข์อยู่ในสถานะที่มีความตึงเครียดก้ำกลืนฝืนทนกับปัญหาต่างๆ มานาน มีปัญหาเรื้อรังแต่ไม่สามารถจบความสัมพันธ์ได้ เพราะอาจจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมให้จบหรือยังคงยึดติดไม่ยอมไป และไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น บางคนฝืนทนด้วยเหตุผลต่างๆนานาคิดว่าสักวันหนึ่งจะดีขึ้น แต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ รวมถึงไม่สามารถเลิกได้ด้วยนะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเลิก พันธนาการหรือใช้เหตุผลต่างๆ เพื่อรั้งไว้ บางคนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือติดเรื่องสัญญาผลประโยชน์ เรื่องครอบครัว เรื่องทางสังคม หากผ่านพ้นช่วงของการเลิกลาไปแล้ว ก็ยังคงรู้สึกฝังใจกับความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจลืมคนรักไม่ลง ตัดใจก็ยังไม่ได้ หรือรู้สึกเข็ดกับความรัก นอกจากนี้ยังหมายถึงความรักที่ไม่ลงตัว สถานการณ์ความรักที่ไม่คืบหน้า การทนรอคอยอย่างไร้จุดหมาย การผิดสัญญา สำหรับคนโสดไพ่แฮงแมนนะคะ มีหลายความหมายเช่น การครองตัวเป็นโสด ด้วยปัญหาส่วนตัวปัญหาด้านจิตใจหรือความคิดต่างๆ การปิดตัว ปิดโอกาสตัวเอง ไม่ได้ขวนขวายเรื่องความรัก การมีคนที่แอบชอบหรือรักเขาข้างเดียว นอกจากนี้ The Hangman ยังหมายถึงการฝืนใจในเรื่องของความรัก การถูกคุมถุงชน ถูกมัดมือชก หรือถูกบังคับในเรื่องของความรักค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพของไพ่ The Hangman กันนะคะ สะท้อนปัญหาสุขภาพได้หลายโรคมากๆเลย ส่วนใหญ่จะมักจะเป็นโรคเรื้อรังหรือโรคที่รักษาหายได้ยาก ใช้เวลานานโดยรวมจะเกี่ยวข้องกับโรคไมเกรน โรคในช่องท้อง มดลูก มะเร็ง แต่ถ้าขึ้นกับไพ่เด็กหรือมหาดเล็ก โดยเฉพาะไพ่เด็กถือดาบมักจะมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากหรือแท้งลูก ส่วนโรคอื่นๆ เช่น โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนของโลหิต เช่นความดันโลหิตสูง โดยรวมแล้วหมายถึงสุขภาพไม่ค่อยดี ร่างกายมีความผิดปกติ การเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ สรุปไพ่ The Hangman เป็นไพ่ของสถานการณ์หยุดนิ่ง ความอึดอัด ทุกข์ทรมานกายและใจ ความยากลำบาก รวมถึงการแบกรับปัญหา การถูกเอาเปรียบ แต่ข้อดีของ The Hangman ก็คือความยากลำบากในแต่ละเหตุการณ์นั้น จะส่งผลให้มีการใช้สติปัญญา มีความเข้าใจในชีวิต หรือมีมุมมองและประสบการณ์ในการแก้ปัญหาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไพ่ The Hangman ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เพราะบางคนพอได้ไพ่ใบนี้ก็ตกใจเลย อย่างหมอดาพยากรณ์เคยเรียนตอนแรกๆก็จะรู้สึกว่าโอ้โห ไม่น่าขึ้นไพ่ใบนี้เลยบางทีเราก็ได้นะ เวลาเราดูดวงตัวเองอะ แต่ถ้ายังไงก็คือ ลองดู ไพ่ใบอื่นประกอบค่ะ ไม่ต้องตกใจ มันจะมีทางออกอยู่เรื่อยแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้า คนเห็นไพ่ก็จะกลัว คนเห็นไพ่ The Hangman อะคนห้อยหัวเนี่ย ส่วนมากคนจะกลัว ถ้าดูแล้วฟังแล้ว มีความรู้หรือได้ความรู้บ้าง ไม่ว่ามากก็น้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Peeda Channel หรือพี่ดาหรือหมอดาพยากรณ์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ